ZTV.
สวัสดีครับผมปาล์ม วิชาธรครับวันนี้ผมอยู่กับยนตกรรมใหม่จากทาง Toyota เลยต้องบอกเลยว่าได้เสียงฮือฮาอย่างมากเลยครับนั่นคือเจ้า Toyota Travo นั่นเองครับและคันข้างๆผมรุ่นท็อปสุด Overland Plus 4x4 4Tech ด้านหน้านะครับดูการดีไซน์ของเขามาจากคำว่า Cyber Sumo นั่นเองแข็งแกร่งทรงพลังนะบอกเส้นสายนี่ดูบึกบึนกว่าเดิมแน่นอนครับการออกแบบไม่เป็นกันชนล่างรวมถึงไฟหน้าเป็นแบบ LED ดีไซน์ใหม่นะทำให้ดูสปอร์ตลงตัวมากๆนะครับมีกล้องรอบคัน 360 องศามาให้นะครับระบบ Toyota Safety Sense ใส่มาให้จัดเต็มเลยและขุมพลังของเขานะครับเป็นดีเซล 2.8 ลิตร GD Super Power ครับ 204 แรงม้า 500 นิวตันเมตรนะครับรวมถึงยางที่เขาให้มาก็เป็นยางยอดฮิตครับ Bridgestone Dueler HT เป็นยางที่ตอบโจทย์การใช้งานได้ทุกสภาพถนนการออกแบบด้านข้างเนี่ยตกแต่งทำให้ดูบึกบึนมากขึ้นนะบันไดข้างดีไซน์ใหม่ให้มีขนาดกว้างมากขึ้น sport bar นอกจากความสวยงามแล้วยังเป็นหลักอากาศพลศาสตร์ด้วยด้านข้างครับและมีความแข็งแรงด้วยนะครับเหยียบปุ๊บ มีเหล็กช่วยผ่อนแรงด้วย นุ่มมากๆเบามาก ขึ้นมาภายในเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างเห็นได้ชัดมากๆเลยมีความเป็นสปอร์ตมีความลุยอยู่ในตัวมากกับพวงมาลัยไฟฟ้าทำให้ขับขี่ในเมืองนี่ก็เบาสบายออกต่างจังหวัดก็มั่นใจนะมีโหมดการขับเคลื่อนมาให้ถึง6โหมด2 High 4 High 4 Low Diff Lock หลังก็มีมาให้ Hill Descent Control Hill Descent Assist มีมาให้ครบหน้าจอขนาด 12.3 นิ้วทั้งจอมัลติมีเดียและจอแสดงผลฝั่งคนขับรองรับ Apple CarPlay Android Auto ครับ ผมพามานั่งเบาะหลังกันหน่อยนี่ถ้าเรานั่งหลวมๆสบายๆนี่บอกเลยว่า3คนได้ครับแอร์หลังมีมาให้ช่องชาร์จไฟ Type C มีมาให้2จุดที่เท้าแขนอำนวยความสะดวกก็มีมาให้เขาออกแบบให้เป็นรถที่ใช้งานได้แบบครอบคลุมเลย นี่เลยครับเจ้า Travo E รูปลักษณ์ภายนอกนะครับมีความใกล้เคียงกับรุ่นที่เป็นสันดาปนะครับแต่กระจังหน้ามันจะมีความทึบกว่าเพราะเขาเป็นระบบไฟฟ้าแบบ EV 100% เลยนะครับกล้องรอบคันก็มีมาให้เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ระบบ Toyota Safety Sense มีมาให้มีการวางแบตเตอรี่ไว้ตรงกลาง balance หน้าหลังแบบ 50-50 และเขาเป็น Dual Motor ด้วยขับเคลื่อน4ล้อครับเขามากับแบตเตอรี่นะครับ 59.2 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับแรงม้านะครับแบบ Dual นะอยู่ที่192 แรงม้าแรงบิดมอเตอร์ด้านหน้า205 นิวตันเมตรด้านหลัง269 นิวตันเมตรนะครับรองรับการชาร์จไฟแบบ AC Charge และ DC Fast Charge นะครับซึ่ง AC Charge จะรับอยู่ที่ 10 กิโลวัตต์และ DC Fast Charge จะอยู่ที่ 125 กิโลวัตต์ครับ ภายในนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเหมือนกันนะครับกับรุ่นที่เราพาไปชมมาก่อนหน้านี้นะแต่สิ่งที่แตกต่างก็คือในเรื่องของระบบเกียร์เกียร์เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ R N D ใช้งานง่ายขนาดเล็กกระทัดรัดดีนะครับมีโหมดการขับเคลื่อนมาให้แบบ4ล้อเพราะคันนี้เป็น Dual Motor นั่นเองมีมอเตอร์หน้ามอเตอร์หลังลุยได้นะและระยะทางคันนี้นะครับเมื่อชาร์จเต็มแล้ววิ่งได้นะครับเขาเคลมไว้นะครับ 115 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC ครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจครับสำหรับ Hilux Travo รุ่น Smart Cab ตัว Prerunner นะครับเหมาะมากๆครับกับคนที่กำลังสร้างธุรกิจนอกจากกระบะท้ายที่กว้างนะครับยังมีหน้าตาที่หล่อเหลาไม่แพ้รุ่นท็อปเลย รุ่นนี้เป็น Prerunner Double Cab นั่นเองนะครับขับ 2 ยกสูง 4 ประตูครับคันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์ลักษณะคนที่มีครอบครัวหรือว่าเดินทาง 4 คนนี่คือสบายมากๆนะครับอาจจะไม่ต้องการระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ แต่ผมมองว่ารุ่นนี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วครับ และนี่เลยสายลุยตัวจริง หัวเดี่ยวขับ 4 ครับทรงลุงครับล้อกระทะรถแบบนี้คือรถที่ไว้ลุยจริงๆครับความที่เป็นหัวเดี่ยวกระบะท้ายของเขาอ่ะจะกว้างกว่า เข้ามาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.8 ลิตรนะครับ 204 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตรนะครับพร้อมหัวฉีด IR ทำให้การประหยัดน้ำมันนะที่สำคัญนะเขายังเพิ่มความแข็งแรงของตัวถังนะทำให้รถนั้นมีการขับขี่ที่ดีขึ้นครับ New Hilux Travo นะครับต้องบอกเลยว่ามีให้เราเลือกมากมายหลายแบบลองดูไลฟ์สไตล์ที่เป็นคุณนะครับเขาไม่ใช่เพียงแค่รถกระบะนะครับเขาเปรียบเสมือนเพื่อนร่วมเดินทางที่ไปกับเราได้ทุกสถานการณ์ไปด้วยกันเลยครับ